พวกมาอันหาก็เลยว่า
เออเออ
คิดฮอดอยู่ว่าหั่นสองงวดแล้วบ่ได้มาหา
เออ
แล้วก็เลยว่าสองงวดแล้วบ่ได้พ้อบ่ได้มาหา
เออ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวย ตามแนวทางของปู่ดำ ปู่ดำเพิ่นบ่ได้ออกคลิปมาโดดแล้วเด้อครับ FC ครับผมนะครับเนาะ ปู่ดำของแม่เฮียงครับ ตั้งแต่ปีไก่นี่ก็ออกแม่บ่ออกแน่ครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นมาหาพ่อไหวเพิ่นมาว่าซั่นครับ FC ครับผมแต่ว่าพ่อไหวเห็นว่าเพลียหลายเมื่อยหลายก็เลย ปิดโทรศัพท์นอนตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเนาะ เพิ่น โทรมาอยู่ว่าซั่นว่าปู่ดำมาหาสิมาบอกโชคลาภให้กับ FC ทุกท่านทุกคนว่าซั่น โดนๆเพิ่นสิมาออกคลิปทีนึงเลยครับของปู่ดำเพิ่นมาบอกแม่เฮียงแหละครับแต่ว่าแม่เฮียงสิเป็นผู้เว้า แทนของปู่ดำด้วยครับเด้อ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกะพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาครับ แนวทางของ ปู่ดำแม่เฮียงจะเป็นคนเล่าให้ฟังครับ FC ครับ สิได้ตัวไหนมาฝากมาตอน FC ทุกท่านทุกคน เพราะว่าเขาปีใหม่มาแล้วนะครับเนาะ ปู่ดำนี่เพิ่นสิบ่มาเว้าหลายเลยครับมาที่หนึ่งสองเทื่อกะ เท่านั้นแหละครับเพิ่นมาบางทีก็เทื่อเดียวคลิปเดียวออกของเพิ่นไปเนาะครับเนาะ FC เห็นแล้วก็ฝากไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเด้อ FC ครับผมเอา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับผมนะครับเนาะขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ไปถ้าฟังแม่เฮียงสิบอกสู่ฟังครับ FC ครับ ว่าดีแม่เฮียง
สวัสดีจ้า
เป็นจังใด
ค่ะ
อยู่ดีสำบายตัว
สบายอยู่ แต่ว่ามีเงินใช้
เออเอาบ่มีเงินใส่อย่างไรคือว่าถือเรียกหลายแท้
เรียกก็บ่ได้ เรียกเงินใส่เขาบาทอยู่
ว้าย
มันยืมใส่เนี่ย
โอ้ย เราถึงเงินเนี่ยบ่ฮู้จักกันแล้ว
โอ้โหจักเลยบ่จังซี่
เออ เอาเป็นจังไดก่อคือว่าปู่ดำมาหาอันเมื่อคืนนี่
ฮะ
คือว่าปู่ดำมาหาเมื่อคืนนี่
มาหาเมื่อคืนล่ะ
เออ
ไปโทรหาพยาบาลกับโทรศัพท์
ปิดตัวเมื่อยว่านี่เมื่อยแห้งเด้ เมื่อยแห้งก็เลยปิด
เลยสั่งไว้ ถ้าสั่งไว้แล้วว่าบอก เรื่อยๆว่าซั่นว่าบอกผู้ใดแล้วก็เลยว่า
เออ
บอกเฮียงไว้ว่าซั่น
เออ
เฮียงก็ว่าบ่เห็นพ่อมาดนแล้วก็จังพวกมาอันหาก็เลยว่า
เออ เออ
คิดฮอดอยู่ว่าหั่นสองงวดแล้วบ่ได้มาหาว่าซั่น
เออ
แล้วก็เลยว่าสองงวดแล้วบ่ได้พ่อบ่ได้มาหาว่าซั่น
อืม
มากับยายทุ่มกับยายใบ
เออ
ว่าบ่ได้มาหาแล้วว่ะ
อืม
ก็เลยคิดฮอดก็เลยมาแล้วว่ะ
เพิ่นมาเยี่ยมมายามมาเถอะ
มาเยี่ยมมายามแล้วก็เลยให้
อืม
ของขวัญ
เออมาเยี่ยมมายาม
หลังปีใหม่แล้วว่ะ
มาให้ของขวัญปีใหม่
ฮะของปีใหม่เราบ่ได้มา
เพิ่นมาให้ มาให้ของขวัญปีใหม่บ่
ให้ของขวัญหลังปีใหม่
โอ้เออกำลังปีใหม่กับปีใหม่พอดีละ
แล้วก็ไปของขวัญปีใหม่แล้วว่า
อืม
บอกบ่ได้มาแล้วว่าก็แต่ยากแล้วว่า
โอ้เพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่พุ่นมันก็ยากปู่ดำ
แล้วก็นั่งสมาธิตรงเงินก็บ่ไปหาจักเทื่อแล้วว่าพักนี้
เออ
เป็นอิหยังจะบ่ไปหาไปไกลแล้วว่า
เออ
ก็เลยมาเบิ่ง
นำมาเบิ่งหลานชายเพิ่น
มาก็บ่เห็นเออเพิ่นห่วงหลานเพิ่น
เออ
ก็เลยหลานบ่ไปหาก็เลยมาหา
อืม
ตั้งยายใบยายทุ่มล่ะ
เออ
แล้วก็ว่ายายอันไก่ผมตายผมก็เลยบ่จักไปเพิ่นน่ะว่าไก่เพิ่นตายว่าไก่เพิ่นตายเพิ่นเลยบ่ไปหายายเพิ่น
โอ้
ไก่เพิ่นตายเบิดเลยบ่ไปว่าซั่นว่า
เออ
ก็เลยว่าบ่ไปดอกไก่บ่มีเพิ่นว่าอัน
เอ้า งวดว่างหันเพิ่นว่าไก่เพิ่น90ตัวตายเบิดเว้นบ่
โทรศัพท์เป็นหยังก็จังบ่ใครได้ยินขาดๆเขินๆแม่
เอามันบ่มีสัญญาณติอยู่ในป่านี่
มันได้ยินแต่มันเป็นอึกอึกอักอักได้บุ
เพิ่นอันงวดว่างหันอันถุงเงินแหมคือว่าพ่อไหว
ฮะ
เพิ่นว่าพ่อไหวไก่ถุงเงิน90 ตัวตายหมด
บ่ได้ยินเด้นี่ใจเราตายไก่เบิดไก่บ่ยัง
โอ้ถุงเงินก็บอกไว้ได้ว่าไก่90ตัวตายหมดเลยพ่อว่าซั่นว่า
เออ
งวด
ก็บอกว่าไก่90ตัว
เออ ตายเบิดเลยก็บ่คิดพ่อเพิ่นบ่ได้แท้เพิ่นบอกเลข90
ไก่ตายก็ยังออก90เด้
เออ
09
เอออันนั้นของถุงเงินเนาะตั้งแต่งวดที่ผ่านมาเพิ่นเว้าหลายตัวหลายมันก็จำบ่ได้เนาะจะเป็นตัวใดเป็นตัวใดใครอยู่เพิ่น
โทรศัพท์เจ้าบ่ได้ยินพ่อใหญ่มันเป็นขาดเขินน่ะ
เออมันบ่มีสัญญาณติ
เออเขาบ่ได้ยินยังไง
ติเอาเจ้าเว้าโลดนะซั่นเว้ามาโลดเพราะทางพี่ได้ยินชัดอยู่ได้ยินบ่
วันนี้ปู่ดำมันก็เลย เออปู่ดำมันก็เลยว่า
อืม
ให้ของขวัญปีใหม่แล้วว่า
เออ
ก็ให้อีหยังล่ะพ่อก็เลยว่าแล้วก็เลยว่าพ่อไปนั่งสมาธิแล้วว่านั่งสมาธิวันพ่อก็แต่ตัวนี้ล่ะแล้วว่าลองซื้อเบิ่งแล้วว่า
โอ้เราเห็นเลขติ
เราเห็นเลขเราก็บอก
อืม
แล้วว่าอัน085 086นี่ล่ะแล้วบอกสองตัว
ฮะ
085 086นี่ล่ะ
เอาคือว่า
แล้วว่า
คือว่าหลายตัวแท้
เอาแล้วก็บอกแล้วว่า มันไม่เห็นล่างๆตัวอัน อัน 8 8 อัน 586 นี่ลาวว่าเห็นลางๆ ลาวว่า
เออ
แล้วก็ว่าบอกสองตัวสิล่ะ 085 086 ลาวว่า ลาวว่าเห็นลางๆ ลาวว่า
เพราะว่าเลข 5 กับเลข 6 มันบ่ชัดเจนซะบ่
ฮะ
เลข 5 กับเลข 6 มันบ่ชัดเจนบ่
เออ มันบ่เห็นบ่ชัดลาวว่าเลขอัน เลข 5 มันเห็นคล้ายๆ เป็นเลข 6 ลาวว่า แล้วก็เลยว่าอัน 065 068 ลาวว่า แม่นบ่ลาวว่า
เอ้า เมื่อกี้
พ่อก็เห็นจังซี่ล่ะ
เมื่อกี้คือ
065 06 อันหยังลาวว่ามึงหั่น ยังว่า 056
เอ้า 085 ติ บอกเจ้าที่แรกหั่น
เออ 085 นั่นล่ะ 085 อะไรลางๆ ลาวว่า 085 086 มันเห็นลางๆ ตัว 6 นั่น ตัวสุดท้ายเลยลางๆ ลาวว่าจังซี่ โอ้ย กับมึงคือกันลาวว่าจังซั่น โอ้ ตามคนละว่าเนาะ แล้วก็ได้ 08 8 ยัง 85 86 นี่ล่ะ นี่แต่ว่า บ่ได้เขียนไว้เนาะ ลาวบอกซื่อ
ๆ ลาวบอกซื่อ
ๆ ยังบ่ได้เขียนไว้ แต่ว่าพ่อได้เลขตุ้นเลขที่นี่ละ ลาวว่า ยังกับ ง่วงนอนแน่ ยังกับจำแน่ ได้แน่ บ่ได้แน่
เพิ่นว่าคันบ่แม่น 085 ก็แม่น 086 แม่นบ่
เออ 085 กับ 086 ลาวว่าจังซี่ ลาวบอกสองเทื่อ แล้วก็บอกอันแค่นี้ล่ะ วันนี้ แล้วก็ว่าลองซื้อเบิ่ง พ่อได้ตัวนี้ล่ะ ลาวว่า ของพ่อมันก็บ่เข้าดนแล้ว ลาวว่าจังซี่ พ่อก็บ่ได้มาดนอีหลี ลาวว่า ลาวก็บ่ได้มาดนนี่เนาะ
โดน ปีกายนี่ลาวก็บ่มา
เดือนสองเดือนมั้ง
ตัวเพิ่นเว้าคักๆ คือ 086 บ่ หรือ 085
โอ้ คักๆ ก็ 0885 085 086 อีหล่ะ ลาวเว้าสองเทื่อ
เออ
เทื่อ 85 086 อัน 585 นี่ล่ะ ลาวบอก แต่เฮาจังได๋ลาวว่าเป็นลางๆ ลาวว่าแม่น 086 บ่ ลาวว่าจังซี่ ยังก็บ่ฮู้คือกัน ลาวบอกจังซี่ ก็เลยเว้าสู่ฟังซี้เนาะ
ปู่กวางลาวอยากบังไว้อยู่เด้ โอ้ ปู่ดำนี่ ลาวอยากบังไว้อยู่เด้ ปู่ดำนี่ ลาวบ่อยากบอกตรงๆ เด้
แล้วบ่ได้บอกโดนเลยก็จำบ่ได้
เออ เห็นชัด ลาวก็ว่าเห็นบ่ชัดเด้ ลาว เพราะว่าลาวบอกตรงบ่ได้ เอา
แล้วก็บ่ได้มาดนแล้วเนาะแล้วก็บ่ได้มาหาดนแล้วเราห่วงของเงินแล้วก็มาซื่อๆพอเห็นหลานไปก็เลยห่วง
เอาสองตัวกับ85 86แล้วเนาะ
เออ
บ่เกินตัวนี้หรอก
สองตัวของละ
เออ
สองตัวสามตัวเอาให้เราโลด
เออ
085 086ของละ ของยายใบอีกตัวหนึ่งได้ของยายกุ้งอีกตัวหนึ่งได้ ถ้ามานำกันแล้วบอกเลยบอกนำกัน
ครับ FC ครับผมปู่ดำหลังจากปีกายนี่เนาะครับเนาะบ่มาเป็นเดือน ปีนี้
เดือนสองเดือนไม่แห้งละ
มาแล้วครับ FC ครับผมเพิ่นมาแล้วเนาะครับเนาะมาบอกแล้ว เห็นบ่คักว่าสั่นบ่แม่น085ก็แม่น086แล้วว่าสั่นก็เลยมีสองตัวคือ85 86ครับ FC ครับผมเนาะซ้ำส่วนที่ไปตัด008นี่นะครับเด้อ FC ครับผม08บ่ได้เขียนลงไว้ให้ซะแม่เขียนลงจักหน่อยกันครับ FC ครับปฏิว่ามันเลขแค่นี้คือบ่เขียนลงไปปฏิว่าอีกเนาะมี08นำเด้อครับ FC ครับผมเอามีสองตัวคือ085 086 05 06 FC ไปตัดเอาเด้อครับเด้อบัดตัวบ่เขียนบัดลบออกซะล่ะนี่เนาะตัวบ่เขียนก็ได้เนาะซ้ำนี่แหละนะครับเนาะ FC ครับผม08 05 06 FC มักตัวเก้าก็ไปตัดเอาครับ FC ครับผมสำหรับเลขของปู่ดำมาให้ของขวัญปีใหม่กับแม่เฮียงแม่เฮียงมาบอกต่อนะครับเด้อ FC ครับมักกะจัดขัดกะพานครับคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะแนวทางของปู่ดำปีนี้คลิปแรกที่ออกครับ FC ครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับแม่เฮียงครับ
ค่ะ